นี่คือภาพบรรยากาศของขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราในวันสุดท้ายที่ซ้อมที่ประเทศกาตาร์นะครับ ซึ่งในการซ้อมวันสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์นั้นก็มีข่าวร้ายครับเมื่อนักเตะ รังสรรค์ แล้วก็สุรัตน์สุขะนะฮะมีอาการบาดเจ็บรบกวนก็ทำได้เพียงแค่นั่งดูเพื่อนร่วมทีมซ้อมนะครับ ในรายของรังสรรค์น่ะมีอาการบาดเจ็บ ตรงกระดูกข้อเท้านะฮะ ส่วนทางสุรัตน์นั้น ก็มีอาการบาดเจ็บบนหลังฝ่าเท้านะครับ แต่ว่าอาการไม่หนักเท่าของรังสรรค์นะฮะของรังสรรค์นี้แพทย์ประจำทีมคาดการณ์ว่าน่าจะต้องพักประมาณ1สัปดาห์ด้วยกันครับ ซึ่ง ในการซ้อมมื้อสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์นั้นก็เป็นการซ้อมแบบ small size game นะฮะเป็นรูปแบบการ เข้าทำแล้วก็รูปแบบของ การ เล่นลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกต่างๆครับ หลังจากนั้นในช่วงเช้านะฮะช่วงเวลา 8 นาฬิกานะครับวินนี่วินฟิชเชฟเฟอร์ก็เรียกนักเตะ ทุกคนนะฮะมายืดเส้นยืดสายคลายกล้ามเนื้ออย่างเช่นที่เคยทำทุกๆครั้งนะครับ ก่อนที่ช่วงเย็นนั้นจะเดินทางไป ประเทศซาอุดิอาระเบียต่อไปเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปฟังบทสัมภาษณ์ของคุณอนุชานาคาสายผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่ ไปฟังเสี่ยแฮงกันครับ
ก็เราต้องบอกว่าหนักใจนะครับว่าเราเล่นนอกบ้าน แต่ก็จะพยายามให้ เด็กของเรามีความมุ่งมั่น เพื่อที่จะ เอาแต้มกลับบ้านให้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสมอก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่หากว่าเราพลิกกลับมาชนะนี่ก็ต้องถือว่าเป็น กำไรอย่าง งดงามนะครับ ก็คิดว่า เด็กคงจะพยายามเต็มที่ครับ
หลังจากนั้นนะครับช่วงเวลา 15 นาฬิกาที่ประเทศกาตาร์นะครับขุนพลทีมช้างศึกของเราก็ได้ ขึ้นเครื่อง ไปประเทศซาอุดิอาระเบียต่อนะครับเพื่อทำศึกการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย กับทีมซาอุดิอาระเบียในวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้นะฮะ ก็เรียกว่าการเดินทางนั้น มันเป็นแค่ข้ามประเทศที่มีพรมแดนติดกันนักเตะของเราก็ไม่ได้มีอาการล้ามากมายนะครับ พอไปถึงประเทศซาอุดิอาระเบียอากาศของที่นี่นะฮะอากาศเย็นเลยล่ะครับคุณผู้ชม ช่วงเย็นก็มีการซ้อมยืดเส้นยืดสาย คลายกล้ามเนื้อที่เหนื่อยล้าจากการเดินทางนะฮะ เพียงเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้ซ้อมหนักส่วนสุรัตน์น่ะลงมาวิ่งกับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับส่วนรังสรรค์นั้น ก็ยังเจ็บอยู่เช่นเคยแล้วก็มีข่าวร้ายเพิ่มเติมครับอภิภูมีอาการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าแต่ไม่หนักมากครับคิดว่าวันที่ 11 พฤศจิกายนน่าจะ พร้อมสำหรับการลงเล่นครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าขุนพลทีมชาติไทยชุดทำศึกฟุตบอลซีเกมที่ประเทศอินโดนีเซียนะลงสนามนัดแรกพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติมาเลเซียไป2-1 แล้วก็ฟอร์มนั้น การเล่นไม่เป็นที่ประทับใจแฟนบอลชาวไทยอย่างแน่นอนแล้วครับ แต่ เราก็เข้าใจนะฮะว่านักเตะนั้นก็ต้องเครียดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับถึงเราจะผิดหวังนะฮะแต่เราก็ต้องให้กำลังใจขุนพลทีมชาติไทยของเราต่อไปนะครับ จะล้มเราก็ต้องล้มด้วยกันครับจะประสบความสำเร็จแล้วก็ร่วมดีใจด้วยกันนะฮะในเมื่อเขาคือขุนพลทีมชาติไทยนะครับยังเหลือการแข่งขันอีก3นัดด้วยกันนะครับเจอกัมพูชาเจอสิงคโปร์แล้วก็เจออินโดนีเซียก็หวังว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ดีขึ้นนะฮะ ถึงแม้ว่า เราจะพ่ายแพ้ในเกมแรกนะฮะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอีก3เกมที่เหลือเราก็จะพ่ายแพ้ด้วยเช่นกันนะครับยังไงก็หวังว่ากำลังใจของขุนพลทีมชาติไทยของเราชุดซีเกมจะกลับคืนมาแล้วก็กลับมาเล่นในฟอร์มการเล่นที่ดีของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะฮะพวกเรา จะคอยเป็นกำลังใจให้นะครับ